คุณเห็นอะไรไหมครับ มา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 เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ผมพาไปดู เห็นหรือยังครับว่ามันคืออะไร สิ่งที่เราเห็นก็คือ กุญแจเสียบอยู่ที่รถโฟล์คลิฟต์ซึ่งเป็นอันตรายได้นะครับ ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่ได้รับอนุญาตในการขับขี่ขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไง ง่ายมากเลยครับ ดูนะครับ ง่ายมากเลย ง่ายมากๆ ก็ดึงออกมาครับ แค่นี้เอง ก็ดึงออกมาแล้ว เอาไปคืนให้กับเจ้าของคนขับขี่ แล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าห้ามเสียบกุญแจไว้กับโฟล์คลิฟต์เด็ดขาด เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ ในการสร้างพฤติกรรมความปลอดภัยหรือ บี บี เอส นั้น การปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน ถือเป็นหัวใจสำคัญครับ ดังนั้นถ้าเราพบว่าพนักงานไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน นั่นหมายความว่าบริษัทของเราเริ่มจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ถ้าเราพบการฝ่าฝืน สิ่งที่เราจะต้องทำทันทีก็คือแก้ไขทันทีครับ อย่างเมื่อสักครู่กุญแจมันเสียบอยู่ เราก็ดึงออกมาครับ แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้รับผิดชอบ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไปตามขั้นตอนการทำงานครับ แล้วก็พูดคุยกันดีๆ แค่นี้เราก็จะสามารถช่วยกันทำงานได้อย่างปลอดภัยครับ เรื่องอื่นเรายอมกันได้ แต่เรื่องความปลอดภัยยอมไม่ได้นะครับ